ปลูกหยังก็ขึ้นตัวนี่
แม่น
โอ้ เบิ่งสังเกตเบิ่งอยู่ในนี่ของพ่อขนาดเป็นดินดินใหม่นี่ก็ยังปลูกของงามเนาะพ่อเนาะ
มันมีเทคนิคตัว
แนวใดพ่อบาด
เออ ก็
ของเฮาจังได้งามแบบนี้
ทุกทุกตารางเมตรเฮ็ดจังได๋มันสิได้เงินหลายว่าง่ายว่าเฮ็ดจังได๋สังคมสิยอมรับเฮาได้จังซี่นะความสุขที่แท้จริงไม่อยู่กับความร่ำรวยหรือว่ายากจน ความสุขที่แท้จริงอยู่ที่กายวาจาใจ คนเราที่อยู่ได้มีความสุขได้ทุกๆอย่าง แต่ว่าทุกๆอย่างของทุกคนนั่นให้มันอยู่ในพื้นฐานแบบว่าพอดีของแต่ละคนนั่นแหละ
ความพอดีของเฮาแล้ว
แม่น
มันก็สิเกิดการพอเพียง
เออมันสิเกิดการพอเพียงเลยนะผมบ่มีไผอยากบ่บ่อยากรวยดอกอยากรวยเบิดทุกคน
ครับโอ้ตรงนี้คือพ่อเฮ็ดเป็นคลองใส่ไก่ไปเลย
แม่นนี่ก็ปล่อยน้ำมาดินี่นี่ก็ปล่อยน้ำมานี่แล้วก็จะเอาหมูใส่ร่องดินี่
คือ ปล่อยน้ำแผงโซลาร์เซลล์เฮา
เออนั่นแหละปล่อยลงหันกันมา ลงมันไปเลย
พ่อครับบ้านผมสังเกตเบิ่งนี่พ่อปลูกบักละมุดคือมีบักพริกแซมแจมไว้นำบัด
ตัวนี้มันกำไรชีวิตกว่า
โอ้
กำไรชีวิตเขาอยู่ด้วยกันได้นะ
โอ้นี่คือเฮาปลูกซั่วบักละมุดเฮาสิได้
เออเออเออสิขายหน่อยกินพริกไปนำก่อนนะ
ขายหน่วยเพิ่น เอาพริกก่อน
กินพริกก่อน
คือเฮาหดแล้วก็บ่ได้ให้หดอย่างเดียว
บ่บ่บ่ได้หดบ่ได้หดปล่อยน้ำเลย
โอ้
บ่ได้หดบ่บ่มีหดบ่มีการหด
บ่พ่อ
มีแต่อย่างตรวจอย่างเดียว
โอ้มีตั้งแต่มาตรวจเบิ่งต้นนี่เป็นจั่งใดจั่งใด
เออมีแต่มาตรวจ เออเป็นจังไดมีมีเชื้อรามีหยังลงบ่มีหยังนี่บ่แต่ว่าก็โดยมากก็บ่มุดมันสิบ่ค่อยได้ฉีดยาอยู่นี่สิฉีดยาแน่ตั้งแต่ดอกมะพร้าวอย่างเดียวอย่างอื่นสิบ่ได้ฉีดยาเลย
ครับ โอ้นี่บ่พ่อบักละมุดของพ่อนี่ไว้อยู่ประมาณจักร้อยต้นก็พอ
มีร้อยป้ายอยู่
ร้อยปลาย
เออร้อยป้าย
คืออยากให้ม่วนนี่ออกผลผลิตก่อน
แม่น
ครับผม
ตัวนี้อยากเอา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 อยู่ก่อน
โอ้บาดนี้ออกผลผลิตแล้วกกกล้วยเฮาก็สิวายลง
เออว่ายลงบาดนี้เดี๋ยวมันสิว่าไปที่กล้วยก็จะว่ายลงม่วนนี่ก็จะว่ายลงสินะ
ครับ
บาดนี้ก็
ก็สิเห็นม่วนนี้เลยบาด
ก็เห็นม่วนเลยนะ
กับป่าพร้าวรับกันเลย
ก็ปลาเผารับกันบาดนี้ก็ในรอนนี้ก็บ่ได้หัดมันยังยากอยู่ก็สิเฮ็ดไปเรื่อยจังซี่ล่ะ
อ๋อ
เออก็เฮ็ดค่อยเฮ็ดไปเรื่อยปลูกไปเรื่อยจังซี่ล่ะ
ครับ เฮาก็แซมหญ้าไว้ให้งัว
เออก็แซมบ่ หญ้านี่ก็อยู่ไว้คือนึงถ้ากกล้วยขึ้นปั๊บหญ้านี่ก็สิเขาบ่ได้กินแดดเขาก็สิตาย
อ๋อคือเฮาปลูกไว้ช่วงนี้ก่อน
แม่น
ช่วงยังน้อยอยู่
ส่วนยังน้อยส่วนกล้วยยังน้อยเฮาก็เอาต้องไว้ต้องเอาต้องเอาต้องเอาผลผลิตหลายๆอย่างว่าให้มันได้ใส่หลายอย่าง
อ๋อในช่วงนี้คือปลูกในปีแรกนี่ให้ใช้นำกันได้หลายแบบ
ให้มันใส่หลายอย่าง ให้ใส่นำกันได้แต่ให้มันได้ใส่อันหนานี่แล้วไปนำจังซี่นะปลูกใส่นำบ่เฮาสิบ่ต้องเฮาบ่ต้องการแต่อย่างเดียวจังซี่นะ
ครับ พอเฮาขึ้นมาประมาณจักสองปีนี่ก็
เดี๋ยวก็ เออ
เริ่มวายแล้ว
เออบ่นี่ก็ตายแล้วบัดนี่ก็ตัดอีกทีนึงก็ว่าแล้วก็ตายแล้ว
วายแล้วขึ้นบ่ได้แล้ว
เออ คือบ่ได้แล้วบัดนี้
กลายเป็นกกกล้วยเฮาคุมแสงไว้เบิด
เออนี่
โอ้
ก็กล้วยจะคุ้มแผงหมดเลยบาดนี้
ครับ พ่อครับบักพริกเฮานี่เป็นพันธุ์อิหยังล่ะซะมาหน่วยงามครับ
บักพริกน้อยบักพริกน้อยบ้านเฮาพริกน้อย
บ่
บักพริกน้อยบ้านเฮา
โอ้ยแดงเป็นแต่หวานเด้พ่อ
ลอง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 เบิ่งพี่ต้นพี่
พ่อเราว่ากินเบิ่งแล้วว่าบ่าวน้อง
ต้นพี่ เออลองเบิ่งเลยนะ
โอ้ยเขาว่าหวานบ่วะ
ลองซีมซีมได้ซีมได้ซีมได้
โอ้ยเบิ่งพี่น้องนี่
ซีมได้ ซีมได้
แดงเป็นตะหวานแห้งแต่เด้เนาะพ่อเนาะก็แปลกเด้เนาะพ่อเนาะ
เออ ลองลองได้
บัดแนวอื่นเฮาสุกนี่ก็ยังหวาน
เออ
บักพริกสุกคือเผ็ดพ่อ
เออ บักพริกสุกคือคือรสชาติคือบ่คือหมาอื่นล่ะ
แม่น
เออ
เบิ่งนี่ล่ะพี่น้องโอ้ยบักพริกนี่อ่อนซ้อนแฮงนี่ก็คือมันเหน็บเหน็บใส่ไว้นำกันเลยเอาพอ ข้างล่างนี่บักแตงอีก
บักแตงบักแตง เออ บักแตงอีกบักแตงอีก
ห้วยโอ้ยยางมานี่บ่ได้ให้ว่างอีหลีตัวนี้พี่น้อง บักแตงเป็นบักแตงสายพันธุ์หยังพอเฮานี่
บักแตงหัวเสือบักแตงหัวเสือ
บ่
บักแตงหัวเสือบักแตงอะไรเพิ่นล่ะ
โอ้นิบนิบนิบไว้เลย ฟังเว้านี่ปลูกหยังก็ขึ้นตัวนี่
แม่น
โอ้เบิ่งครับผม มันสิอยู่กับการเฮาดูแลนี่ครับ สังเกตเบิ่งอยู่ในนี่ของพ่อขนาดเป็นดินดินใหม่นี่ก็ยังปลูกของงามเนาะพ่อเนาะ
มันมีเทคนิคตัว
แนวใดพอบาด
เออ กะ
ของเฮาจังได้งามแบบนี้
กวนลงแบบนี้ก็เอาหนึ่งถ้าเฮาสิปลูกกล้วยไม้ใหญ่เฮาก็ต้องหมักขี้ควายก่อนประมาณเดือนหนึ่งสองเดือน คือ
ในนี่บ่พ่อ
คือสิปลูกมูลสิแม่นบ่
ครับ
นี่ฝังก้นลงนี่บาดนี้เฮาก็ว่าไงเอาเอาขี้งัวมาใส่แล้วหาบหนึ่ง
โอ้
เอาขี้งัวมาใส่หาบหนึ่งก็ฝังนี่ล่ะจุลินทรีย์นี่ขี้ขี้งัวสิออกไปได้บาดนี้
ครับ
เฮาก็จะมากลนบักมูลลงนี่อีก
โอ
กลนกลนลูก้มูลลงนี่บาดนี้เฮาก็จะเอาบักมูลลงบาดเฮาเอาขี้งัวมาใส่เก่าล่ะบาดนี้เสื้อตัวนี้ก็สิออกมานี่บาดนี้
อืม
อืม
คือในในหันในหลุมปลูกกล้วยเฮานั่น
เออมีแล้ว
ประมาณจักคู่หนึ่งอยู่บ่พ่อ
บ่แล้วหาบหนึ่งกระสอบปุ๋ยหนึ่งเลย
หาบเลยกระสอบปุ๋ยหนึ่งเลย
อืมกระสอบปุ๋ยหนึ่งลงเลยจังซี่นะ
เอาพอครับบานพอขุดเลิกประมาณเท่าใดว่าเฮาเอาฝังลงไปในหัน
นี่เฮาต้องหนึ่งเฮากลแล้วปุ๊บปล่อยน้ำใส่ก่อนบาดนี้ปล่อยน้ำใส่ตัวนี้มันสิเลิกประมาณยี่สิบเซน
อืม
ยี่สิบยี่ยี่ยี่สิบเซนเฮาก็ต้องกลนบักมุดอยู่ในระหว่างสิบเซน
ครับผม ครับ
กลนลงสิบเซน
กลลงอีกสิบเซน
เออกลนให้ต่ำกว่าน้ำนี่สิบเซน
อ๋อครับ
บาดนี้เวลาน้ำขึ้นมาน้ำมันอยู่ยี่สิบเซนบ่
ครับ
บักมุดก็สิอยู่ระหว่างสิบเซนแม่นบ่
อืม
น้ำน่ะก็สิเฟือดเข้ามาหาเงาบักมุดบัดนี้
ครับ
น้ำน่ะก็สิเข้าก็ก็สิไหลเข้ามาหาโกบักมุดโดยที่ว่าเฮาบ่ต้องเฮ็ดหยังเฮาเฮาก็เป็นแต่ผู้ดูแลซื่อ
ครับผม
เฮาก็ใส่หมวกเฮาก็ใส่หมวกย่างจกถง
อ๋
ย่างจกถง
อย่างตกถงเมืองเลย
เออย่างจกถงเบิ่ง
ครับผม
ว่าตัวใดเป็นตัวใดนะแต่ว่าเฮาก็เบิ่งระดับน้ำก่อนแต่ว่าถ้าถ้าน้ำสูงน้ำต่ำเฮาก็เอาอิฐบล็อกมากัน
โอ้ โอ้ กั้นไว้เลย
เออกันไว้ครึ่งหน้านะ
ครับ
เออกันไว้ครึ่งหน้านะ
อยากให้น้ำไหลเข้าทางพุ่นก่อน
เออมันไหลที่นี่มันก็ลงมานี้อีกทีนะเออมันก็สิเป็นของของไปเรื่อยไป
อืม กะว่าอยากให้น้ำท่วมสูงประมาณยี่สิบเซน
เออ
แล้วก็ล้นไป
เออแล้วก็ล่นไปอีกทีนะเออหากันไปไล่ไปเรื่อย
หากัน โอ้นี่คือพอเฮ็ดวากไว้จั่งซี้ เพื่อเฮาน้ำเต็มอยู่นี่ประมาณนี้
เออตัวนี้ตัวนี้
ยี่สิบเซน
เออตัวนี้ยี่เส้นนี่เฮ็ดแล้วแล้วตัวนี้เฮ็ดเลย
ไหลไปพุ่น
เออบาดนี้
โอ้
บาดเฮาเวลากลนปูนบ่เฮากลเฮากลลงไปอีกบาดนี้ให้ขุมบักมุดนั่นอยู่ในระหว่างสูงกว่าตัวนี้ประมาณสิบเซนคือคือเสมอกันได้อีกทีนะ
ครับ ครับ อืม คือได้น้ำแล้วก็ไหลหันเลย
เออได้น้ำก็ไหลมันก็ไหลเข้ามานี่วนมานี่เข้ามานี่เก่าทีนะ
คือหม้องนี้เราวางแผนระบบเรียบร้อยแล้ว
เออเราบ่เรียบร้อยแล้วนี่
ครับ คือเป็นคลองไส้ไก่
เออไปก่อนไกลแล้วพูดแล้วก็ว่าปล่อยไปพุ่นไปพุ่น
ครับ เพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดแบบให้ใส่ท่อแล้วก็ฉีดเอา
ยี่สิบ บ่แล้วบ่บ่มี
ให้เป็นคลองไส้ไก่
ให้ไปก่อนไกลไปเลยบาดนี้
ครับ
หนึ่งหากไม่จะได้กระเหยาไปเดียวเขาสิไปหาก็ได้เขาดอกบ่ยาก
ครับ
เออ
ตรงนั้นก็คือทางพุ่นก็มีน้ำ
อืมถ้าบ่ก็ไม่น้ำ
ในบ่อใหญ่
เออถ้าบ่ก็ไม่น้ำที่นี่ก็ไม่น้ำ
โอ้ เพียงแต่เรามาเฮ็ดคลองไส้ไก่ให้เพิ่นโอ้
อืม เออ
นี่เนาะพ่อเนาะสังเกต
ละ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 แล้วแล้วเนี่ยเออ
โอ้ นี่ครับพี่น้องคลองไส้ไก่ของพ่อเพิ่นนี่ครับ ตัวนี้คือเป็นรูปเป็นร่าง
ไปดูเวลาแล้ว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 ตัวนี้
ให้พี่น้องได้เบิ่ง แล้วก็ฝุ่นปุ๋ยก็ใส่นี่ไหลไปหา
เดี๋ยวเดี๋ยว เออก็เออก็ใส่นี่ไหลไปเลยแล้วบ่ต้องไปนั่นเลย
กกกล้วยนี่ก็คือ
อืม
น้ำเต็มนี่ไหลไปพุ่นเข้าไปหาแต่ละต้นเลย
เออ เออบ่ตัวนี้มันตัวนี้คือว่าหนึ่งดินดินมันแข็งแห้งแน่เฮาก็ดินมันบ่แห้งเฮาก็ซอยได้เล็กน้อยนะ
ครับครับครับ
ว่าง่ายว่าเพิ่นเพิ่นเป็นหน่วยเป็นหยังมากกันเพราะซอยได้ก็ซอยไปได้น้อยนึงน้ำเต็มนี่สิไหลเข้ามาลักษณะนี้เออ
ครับนี่ครับพี่น้องครับ
เออคันคันเพิ่นเนี่ยคันเพิ่นนี่ก็เบิ่งเบิ่งอาการนะว่าเบิ่งอาการว่าคันบ่นั่นก็ยังแข็งแรงอยู่
โอ้ ครับผม
ไว้เบิ่งสภาพนะ
นี่ครับพี่น้องพอเพิ่นเฮ็ดเด้อนี่คือเป็นคลองใส่ไก่ตัวนั้นคือเป็นรุ่นที่วางแผนไว้ก่อน
เออรุ่นวางแผนเออวางแผนวางวางแผนแล้ว
แต่ว่าตัวนี้คือสำเร็จแล้ว
เออตัวนี้สำเร็จแล้วตัวนั้นบ่ทันสำเร็จไปนะเออตัวนั้นบ่ทันสำเร็จ
อ๋อนี่ครับ แซวสุดเลย
เออสุดเลยแล้วสุดพูด
ครับ พอน้ำเต็มในคลองไหลไปหาต้นนั้น
เออไหลไปต้นต้นนั้น
เพราะว่าต้นนั้นมันสิอยู่ไกลน้ำแฮง
เออตัวใกล้น้ำเนี่ยบ่ดินวางนี่มันสิเป็นดินโพนหนึ่งหากย่านหากเพิ่นบ่ยาวสินะแต่ปกติก็บ่กลับมากลับมาทั้งเบิดล่ะเพราะว่าเพิ่นได้ลูกนะว่าไงเพิ่นได้ลูกเลยกลเลยกลกลน้ำเข้ามาซอย
ครับ ให้เพิ่นได้กินน้ำเต็มที่
เออให้เพิ่นได้กระดาษทีนะ
แล้วก็จะออกหน่วยผลผลิตให้เราได้เต็มที่คือกันเนาะ
เออแล้วก็จะออกหน่วยจังซี่นะ เออ
ครับ
นี่นี่คือปลูกกล้วยใส่ด้านขึ้นนี่ปลูกกล้วยใส่กำลังได้เจ็ดเดือนนี่นี่
ต้นนี้บ่พ่อ
นี่ บ่แล้วนี่ปลูกกล้วยใส่ดึงอีกเจ็ดเดือนแต่ก่อนนั่นแต่ก่อนตามนี้นี่นี่เจ็ดเดือนนี่ปลูกปลูกใส่ซักเลยบัด
อ๋อ โอ้โอ้
ปลูกใส่ดึงเลย
ในในนี้เราปลูกกล้วยใส่น้ำเจ็ดเดือน
บ่แล้ว นั่นปลูกกล้วยใส่รอรอรอเจ้านั่น
อ๋อนี่นี่นี่คือเราปลูกกล้วยใส่นี้
เออปลูกกล้วย เออ
คือพอเว้าต้นนั้นที่แรกอะเนาะ
เออ
อ๋อเพื่อจะให้เพิ่นซัดขึ้น
นั่นรับที่ดึงบาด เออเพิ่นนี่ย่านเดี๋ยวบัดย่านบ่ได้กินแดดแดดกล้วยบ้าง
ย้านบ่ได้แสงแดด
เออย่านฟ้าเอาที่ละบาด
ซัดขึ้น
เออซัดขึ้นด้วยบาด
แต่ที่แรกก็นั่งอยู่
เออที่แรกก็นั่งนี่แหล้ว
ย้านหมู่เพิ่นขึ้นกวม
เออ ลีลาอยู่หั่นแหล้วที่แรกมันก็ลี้ลาคนอยู่หั่นแหล้ว
โอ นี่ครับพี่น้องครับเข้าใจแล้ว
บาดนี้ก็ถือ บาดก็ถือเขาโกกล้วยเขามาแล้วบาดนี่กล้วยย่านกล้วยฟ้าวนี้นี่แหละไว้บอกกล้วยโอ้ยโอ้ยนี่นะ
ครับ แสงออกไปเลยกกพร้าวก็แทงขึ้นบาน
เออ
โอ้นี่ครับพี่น้อง
บ่เวลาปลูกกล้วยบ่อยากให้ไปแดดนะหมู่ต้องปลูกฝั่งนั้นก่อน
อ๋อ
ปลูกฝั่งนั้นก่อนอยู่ในระหว่างสี่เดือน
นั่นบ่พ่อ ฟังทางนั้นก่อนเป็นแถวไปเลย
เออปลูกฝั่งเออปลูกเลยสี่เดือนจังเอาฝั่งนี้ลง
ให้เป็นจั่งใดพอเราจั่งปลูกฝั่งนั้นก่อนบาด
ปลูกฝั่งนั้นก่อนแม่นบ่คือหนึ่งฝั่งนั้นใหญ่กว่าแม่นบ่หากหลายกว่าเพิ่นนี่ย่านนี่นี่
ครับ โอ้
เพิ่นนี่ย่านว่าเอ็นมาพี่
โอ้ต้องเอนเข้าในโอ้นี่ครับพี่น้องครับผู้ใด
เออเพิ่นนี่สิเอ็นก็ได้นะ เพิ่นก็ซักเลยเด้
ผู้ใดมีนาติดแดนเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
เออ
นี่ครับเป็นตัวอย่างให้เบิ่ง
เออ
ทางนี้เราปลูกไว้ประมาณจักจักเดือนพอเรา
ตัวนี้ปลูกไว้สี่เดือนเลยนี่
สี่เดือนก่อน
เออปลูกสี่เดือนเลยนี่
แล้วแถวรอบนอก
เออแถวนอกสี่เดือนอีกสี่เดือนมาใส่ฝั่งนี้บัดนี้
โอ้สี่
อีกสี่เดือนมาใส่ฝั่งนี้บัดนี้
สี่เดือนก็มาปลูกฝั่งพี่
เออมาปลูกฝั่งนี้บัดนี้
ครับกลายเป็นดันลบฝุ่นบัด
เออบัดบ่แล้วต้นนั้นต้นต้นนี้ดันดันต้นนี้
โอ้
เพราะว่าต้นนี้ย่านบารมีต้นนี้
ครับเพิ่นมาอยู่ก่อน
เออเพิ่นมาอยู่ก่อน
ครับ
ย่านบารมีกันเนี่ยเบิ่งแต่มันก็เอ็นของต้นตัวละ
ก็ อ๋อเนาะพ่อเนาะ
มันก็เอ็นตัวนี้กูหมายโอ้มันเอ็นตัวนี้
เราบ่ได้ปลูกเอง
บ่ได้เอ็นเนี่ย
ครับผม
ขึ้นมาเพิ่นสิหนีที่นะ
โอ้
ขึ้นมาสิหนีตัวนี้
เอาพอครับบานหลายคนปลูกบักพร้าวเอนเอนนี่เพื่อหยังบาด
ปลูกข้าวเอ็นเนี่ยบ่
ครับ
คือหนึ่งปกติธรรมดาเขาก็เอ็นอยู่แล้ว
อ๋อโดยของเพิ่นอยู่แล้ว
เออเรื่องคนอยู่แล้วคือหนึ่งปลูกข้าวอีกหนึ่ง กว่าสิเอ็นนั่นบ่คือหนึ่งบ่พร้าวนั้นสิมีหัวแม่นบ่หัวพร้าวแม่นบ่
ครับผม
มองหัวพร้าวนี่หากของพร้าวมันมาบ่ได้
อืม
มันคาหน่วยมัน
ครับ เป็นหน่วยแล้วก็
เออเป็นหน่วยเป็นหน่วยหน่วยหน่วยสิข้ามไปเห็นบ่
ครับ
หากหากสิออกพี่เห็นบ่
แม่น
หากสิออกพี่หากก็ดึงไปพี่หลายเห็นบ่
อืม
ต้นก็ขึ้นมาอีเดียเอ็นนะ
ปลูกจั่งใดก็ต้องเอน
เออปลูกได้ก็ต้องเอ็นอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าขันเฮาขันเฮาเอาหน่วยออก มันก็สิตรงเลยเด้อบาดนี้
ครับ
แต่ว่ามันออกบ่ได้ตัวมันค่ามันเขาจะเลี้ยงลูกเขาอยู่
เพิ่นก็สิมีค่าหน่วยเพิ่นอยู่แล้ว
เออเขาจะค่าหน่วยเออเขาจะมีค่าหน่วยอยู่แล้ว
นอกจากเพิ่นสิตัดออกไปเอง
เออเขาจะทานผู้หญิงสินะ
ครับผม แต่ว่าของพ่อนี่ก็คือเราปลูกตรงอยู่แล้วเอนเอง
อ่า เออ เออเอง
นี่ครับพี่น้องครับ นี่คือฝั่งนี้สี่เดือน
อ่า
แล้วก็ให้ใหญ่จักหน่อยแล้วก็มา
เออ แล้วมาอูฟังนี่
ฝั่งนี้บัด
เออ
เพิ่นก็สิ
เออ
ย้านบารมีฝั่งนี้
เอออย่ามันมีฟังนี่บาดนี้
เอนไปเลยทันที
เออเอ็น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 เลยเออ้นี่
โอ บ่ต้องไปยากกับแดดเลยบัด
บ่ต้องไปอยากกับแดดเลยครับที่เขาต้นผู้ใดก็หน้าที่คือตกก็สิขึ้นตรงเลย
ครับ โอ้
ต้นก็สิขึ้นตรงเลย
ตัวนี้ของเพิ่นสิตรงของเพิ่นอยู่แล้ว
เออขึ้นตรงอยู่แล้วนะ
ครับผม
เออแต่เพิ่นนี่ก็สิเอาไอ้ไว้บาดนี้
อืม
เพิ่นเตี้ยพี่ผมแต่
นี่ครับพี่น้องครับ
เอ็นไปเลยนะ
ที่คือเราเข้าใจการที่เราเฮ็ดสวน ส่ำได้เรียนรู้กับเจ้าของ แล้วก็เฮ็ดเจ้าของเองเลยอยู่ในนี้
แม่นเฮ็ดเฮ็ดของเลย
ครับผม บ่ได้ไปเบิ่งทางอื่นทางใดมา เพียงแต่มาแล้วก็ได้เรียนรู้แล้วก็ได้มาสัมผัส
ก็ว่าบ่ได้เบิ่งกันด้วยที่แรกก็อ้ายเฮ็ดสวนเรียนอยู่ภาคใต้
อ๋อ ที่แรกของเรา
เออที่แรกก็ไปอยู่ภาคใต้
ที่แรกนี่
ไปอยู่ภาคใต้ก็บ่ได้สวนเรียนดอกก็ไปหาเฮ็ดงานมาจอมาแต่ไปหาเล่นนำเขาเจ้าให้นั่นน่ะ
ครับ
ไปเล่นเป็นบ่าวอยู่พุ่นอยู่เก้าปีพุ่นน่ะ
ไปหาเฮ็ดทั่วไป
ไปหาเฮ็ดงานทั่วไปแล้วอ้ายเขาขายของเรียนได้ปีละล้านสองล้านสามล้านพุ่นแหล้วอ้ายน่ะ
ก็เราก็ได้เก็บเกี่ยวความรู้มานำแหน่
เออ เออก็ได้เป่าง่ายๆก็ไปหาหาบ่เรียนไปหาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปเรื่อยไปแล้วว่าไงวะ
เฮ็ดนำอ้ายแต่ก่อนเนาะ
เออไปไปก่อนไปไงวะเป็นบ่าวเนาะ
ตามประสาวัยรุ่น
เออตามภาษาวัยรุ่น ตามภาษาวัยรุ่นล่ะ
คืออยากไปก็เฮ็ดไป
เออ อยากไปเฮ็ดไปอยากเล่นบ่แล้วก็บ่เล่นบ่ฮู้ว่าสิบ่ฮู้ว่าสิมีมื้อนี้ดอก
ครับ อ้อครับผม
เออในความจริงบ่ฮู้ว่าสิมีมื้อนี้ดอก
พอเราได้ลูกได้เต้ามา
เออ
ความคิดเราเปลี่ยน
เออควบคุมเปลี่ยน
ครับผม ที่แรกนี่เราก็ปลูกพวกผักกาดผักชีคือกัน
แม่น
โอ้ บัดนี้ก็เลยคิดว่าจั่งใดล่ะบั้นปลายชีวิตเรา
แม่น
สิมีของกิน เพราะว่าจั่งใดแล้วเราก็ต้องเก็บเกี่ยวม้วนนี้ให้เป็นแบบต้นไม้ยืนต้นไว้
ที่จริงเลยความจริงมันคิดยังไงเนี่ยคือหนึ่ง
อืม
บักพร้าวยี่สิบบาทเรื่องสิซื้อเขาได้สองโล
ครับ
เออบักพร้าวขายคู่หนึงได้ยี่สิบบาทซื้อเขาได้สองโลแต่ว่าเฮาเฮ็ดหน้าบาทเนี่ยเฮาเฮาขายขายขายเขาบ่หน้ามันบ่มีบ่มีเงินไปซอยงานหมู่เลย
อืม ครับผม
อืมความจริงเหรอ
ตัว ครับ
เออต้องว่าไงวะทุกทุกตารางเมตรเฮ็ดจังได๋มันสิได้เงินหลายว่าง่ายว่าเฮ็ดจังได๋สังคมสิยอมรับเฮาได้จังซี่นะ
ตัวนี้ อืม
เฮ็ด
ครับผม
ให้สังคมยอมรับอยากเป็นต้นแบบ ว่าง่ายว่าบั้นปลายชีวิตอันนี้มาเบิดแล้วก็อยากเป็นต้นแบบของสังคมแหน่จักหน่อยจังซี่นะ
ครับ อยากเป็นตัวอย่าง
อยากเป็นตัวอย่างสังคมนะ
ครับ อืม ให้พี่น้องได้เบิ่ง
เออได้เบิ่งได้แยงได้บอกไว้ว่าเข้ามานี่ว่าง่ายว่าคันสิมากินข้าวนี่บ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 ่ต้องเข้ามาเลย
อืม
ถ้าเข้ามาเอาความรู้ไปเฮ็ดก็ เออก็สิดีแน่อยู่แต่ว่าคันพูดถึงว่าคันที่เขามาเที่ยวก็คือเขาเขามาเที่ยวได้ได้เลยสินะ
ครับผม
อืมคันเขามาเที่ยวสินะ
คือเขามาเที่ยวมาหยังนี่ก็ได้เลย
เออได้ได้เลยนะ
หรือว่าเขามาก็เอาความรู้กลับไปนำ
เออเขาเอาลูกกลับกลับไปนำสินะ
ครับผม
บ่ง่ายเจ้าของเพชรก็บอกลูกบอกเต้าเฮ็ดก็ได้สินะ
หรืออีกช่องทางหนึ่งเขามานี่ก็มาบ่ได้อยู่ไกลก็เบิ่งตรงนี้ก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ได้ก็ก็เบิ่งก็เบิ่งก็เบิ่งน้ำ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 ผู้ผู้
นำบ่าวนองเนาะ
เออน้ำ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 บ่าวบ่าวน้ำบ่าวน้องพารวยล่ะ
ครับผมครับผม หรือว่าอีกช่องทางหนึ่งมาบ่ได้อยู่ทางไกล อยากโทรมาถามเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ใส่ปุ๋ยใส่หยังแหน่ อยากพูดคุยกับพ่อนี่ เบอร์พ่อเบอร์หยังน้อครับบาด
ศูนย์แปดแปด
ครับผม
สี่หก เจ็ดสี่หกศูนย์
ครับผม หากผู้ใดอยากได้ความรู้จากเสียงพ่อเองเลยจั่งซี้เนาะพ่อเนาะ ก็พอโทรมาพูดคุยเว้ากันได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ว่าพ่อจั่งใดจั่งใดเพราะว่าพ่อก็จุดเริ่มต้นก็บ่ได้คิดว่าจะมาเฮ็ดแบบนี้คือกัน
บ่บ่เคยเห็นบ่เคยเห็นบ่มีบ่มีเลยนะ
พอมามื้อนี้เป็นจั่งใดพ่อบาดนี้ ในชีวิตเฮาบาดเฮาได้มาเห็นผลผลิตปลูกแล้วออกผลออกเฮาได้ขายได้เงิน ในความสุขบ่พ่อบาดเฮา ในความรู้สึกของเฮา
ว่าง่ายว่าหนึ่งความ ความสุข ความสุขที่แท้จริงไม่อยู่กับความร่ำรวยหรือว่ายากจนความสุขที่แท้จริงอยู่ที่กายวาจาใจคนเราที่อยู่ได้มีความสุขได้ทุกๆอย่างแต่ว่าทุกๆอย่างของทุกคนนั่นให้มันอยู่ในพื้นฐานแบบว่าพอดีของแต่ละคนนั่นแหละ
อืม
อืม
ครับผมก็ส่ำว่ามีความพอดีของเราแล้ว
แม่น
มันก็สิเกิดการพอเพียง
เออมันสิเกิดการพอเพียงเลยนะ
คือมื้อหนึ่งเราบ่ต้องจำเป็นว่าสิคิดเอามื้อละสามสี่พัน
เออ เออบ่อย่าอย่าตัวนั้นมาอย่าตัวนั้นมาเป็นบรรทัดฐาน
ครับ
เพราะว่าเกิดมานี่บ่มีไผบ่อยากผมบ่มีไผอยากบ่บ่อยากรวยดอกอยากรวยเบิดทุกคน
ครับ
แต่ว่าความจริงแล้วนั่นคือหนึ่งพระพุทธเจ้าเพิ่นรวยแล้วเพิ่นบ่ยังจะไปบวช
อืม
ถ้าเพิ่นบ่ไปบวชถ้าเฮาก็บ่มีมื้อนี้
ครับผม
เขาต้องเอาตัวนั้นมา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 เฮาต้องเอาตัวนั้นมามาตัดมาตัดสินกับชีวิตเฮาเฮานำนะเฮาบ่ได้คือว่าแต่เห็นแล้วต้องรวยต้องรวยต้องรวยแม่นเฮานับถือศาสนาพุทธเฮาต้องเอาศาสนาพุทธมาปกครองใจเจ้าของนำ
ครับผม ครับ
เพราะว่าหนึ่งเฮาสิว่าไงวะให้อยู่ในความพอดีนั่นล่ะพอดีของเจ้าของอ่ะล่ะเออ
ส่ำในหลวงเพิ่นว่าเนาะ
เออทำให้หลวงเพิ่นเพิ่นว่าล่ะ
ครับผม
เจ้าของมีความพอดีส่ำใดก็มีความพอดีส่ำนั้นล่ะ
ส่ำเรากินข้าวแต่ละคำย่างแต่ละก้าวเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับผมแล้วก็สิค่อยย่างไปเอง
อืม แม่นสิว่าย่างไปเอง
บ่แม่นว่าสิย่างลอยเลย ตรงนี้ก็คือค่อยเฮ็ดไปแล้วก็ศึกษาไปนำ
ถ้าหากวัยรุ่นอยู่แนวอยู่ขันอยากเฮ็ดอยากสร้างมาเอาความจริงนี่มาเลย
ครับ
เออถ้าเอาความจริงนี่มาคันสิมาเอาความจริงจากนี่ไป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 ปฏิบัติใส่นี่เข้ามาเลยสิให้บอกความจริงสิเบิดการปลูกการหยังสิบ่ง่ายสิสอนวิธีการปลูกให้ให้ครบเลยนะ
เข้ามาเลย ครับผม
ปลูกลงนี่รอรอรอเก็บผลเลย
ไป อืม
รอเก็บผลเลยแต่ว่านี่ว่ามันก็มันก็บ่เบิดดอกว่าไง
ครับ
มันมันเบิดบ่เป็นดอกว่ามัน
มันหลายแรง
มันหลาย
เพราะว่านี่แค่โซนทางนี้เนาะพ่อเนาะ
เออ
ปลูกทุกอย่าง หาผู้ใดอยากเข้ามาเรียนรู้นี่ก็มาเลย
มาเลยนะ
ครับ หรือว่าอยากมาก็ย้านพ่อบ่อยู่โทรมาก่อน
อืมแต่แต่ว่าโทรมาก่อนละ
ครับ
โทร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 มาก่อนโทรโทรมาก่อน
ถ้ามาแล้วก็สิบ่เห็นกันเนาะพ่อเนาะ
ก็บ่เห็นกัน
บางเทื่อเฮาก็ไปตลาดตะลี่ อยู่ในบ้านแน่เนาะพ่อเนาะ โอ้ นี่ครับหม่องของพ่อเพิ่นก็ซ้ำเป็นหม่องพักผ่อนหย่อนใจ ชมวิว โอ้ ทุกอย่างอยู่ในนี้ จบเลยครับพี่น้องครับ อุ้ยกกกล้วยเฮานี่ก็เริ่ม ปีหน้านี่ก็บ่แม่นสิได้กล้วยไปขายอีกแล้วบ่พ่อเฮานี่
แม่นแม่น
เนาะ
ปีหน้าก็สิโอเคแล้ว
ครับ โอ้ ถ้าโพนทางพุ้นใหญ่แล้วแม่นบ่พ่อบาด
เออ โทษได้รับผลแล้ว
โอ้